เรื่องใหม่
เสือ
ถ้าได้หมอหนึ่งเพิ่นเอาไว้นี่ครับ
เอาเลย
มี รุ่น
เป็นตาฮักลงขนาด
โอ้เราเอาไว้ พอดี
โอ้ย <laughs> มุ่นเบิด ได้หามันให้ใหม่เบิดอะไรบุ เอาเลยเข้าเจ้าบัดเดียเข้าเจ้าเดสะ
ครับ
เข้าบ่ยากหรอกเขาเขาเอามาป้อมก็ได้เด้อ
เขาเพิ่นเอามาแต่วัดครับ
เข้าบ่ยากดอกตี
เอาเอาเอาไว้มาอุ่นข้าว
เอาไว้มาอุ่นเข้าตอนแรงเหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อ ผู้ด่าเพิ่นมีฮอตบอลอยู่นี่ มาคนนี้ไปไหนนี่ เมื่อนี้เอาของ ใส่จำเป็นมาให้เพื่อน
ขายเด้อ
ครับผมเอาไว้ใช้
เอาไปขายแล้วบอกให้อีกไหน
เอาผมก็
เออไว้เอาไว้ใช้กับกระติกน้ำขอบคุณหลายๆครับ
ไป
ซื้อน้ำแล้วครับ
ย่างไป
ครับ
เข้าข้างหลังได้เลย
แสนดีมานะครับ
มันแดดเถอะทาง
เข้าทางเลิกเข้าได้ทางเดียวเหรอ
ทางนี้ก็ได้ครับ
เข้าทางนั้นก็ได้ หน้าไปทางผู้ เออ เจ้าบริปิดให้เหรอทางนี้เหรอ
บอกครับ
อ๋อให้เปิดแต่ทางนั้น
โอ้ร้อนวันนี้
ป้าดสบายขนาดนั้นเลยเนาะ
ได้พันธมอ่ะ
อืม
วันนี้ผมผมเย็นมาที่วันนี้มันมานอนใกล้กันวันนี้
อืม รอบนึง เนี่ยครับ เอานี่สาดใหม่
ได้ได้ครับ
เปิดไฟไปได้เหรอ
ได้ได้ได้ครับ เปิดไฟได้อยู่
เอาลง
ลง คุณลุงนม
มาข้ามาไม่เอาโต
มากอันนี้มาก
มา
จำก่อนอันนี้ที่นอนอันนี้ผ้าห่มนี่ถ้าจะเพิ่งไซส์ก็ได้
ครับครับ
แล้วจังไซส์ผ้าห่มคนละผืน
ครับเขาผมคนละพื้น
ผ้าห่ม ห้อยไว้ฝุ่นเอาไปห้อยไว้เมื่อคืนนี่ฝนตกนักไปเจอแล้วอุ้ย
ฝนสาดครับเปียกหมดเลยครับ
ฟาดสาดนี่หรอทางหน้านี่หรอ
ครับสาดลุงคุณลุงเลยครับ
สาดบอลแล้วเนี่ย
สาดมานี่แหละครับเพิ่นบ่ปิดให้ข้างหน้า
สาดนี่
บ่เป็นหยังครับ
สังกะสีเบิดหรอ
ครับ
ฮะ
สะสาดมาเลยครับ
บอสังกะสีเบิดละ
เบิดแล้วเพิ่นเอาไปเก็บเบิดแล้วครับ
อ๋อ คือบอกบอกให้เพื่อนตีนี่ให้สักคือ อันนั้น
เพิ่นเอาไปเก็บสร้างเขาเบิดแล้วครับ
อ๋อ
คนสาดเพิ่นปิดแต่หน้าต่างอันนี้ให้
อืมถ้าให้เพื่อนเอาอันนั้นมาให้ก่อน
โต๊ะ
เออมันบอกว่าสิโต๊ะอันนี้หาแนวกินนี่ตั้งไว้นี่เด้อนี่
ครับครับ
แล้วก็เอานี่กวบนี่มีพาเข้านี่เห็นหรอ
ครับครับครับตัวแมวจะบ่กิน
ไม่อันเอาพาเข้านี่กวบไว้สาดนี่กะ
ครับ
เอาไว้
แนวกินครับ
ถ้า ปูกับปูถ้าบ่ปูกับบ่ปูอุ้ย
บ่ปูก็ได้ครับ
กระติกน้ำกับอันนะฮะ
ผมอยากได้แต่เตียงนอนเลยครับ
ก็ไปบอกเพื่อนแล้วผู้ใหญ่บ้านผู้เพื่อนว่าสีอันนั้นฮะ
ครับ
เพื่อนว่าเสียมาให้ฮะ
ผมก็นอนหนีครับเมื่อคืนนี้
อ๋อ
คนละศาสตร์เลยครับเมื่อคืน
ศาสตร์บอลไหนในทางนี้ศาสตร์เดี๋ยวทางนี้
ศาสตร์ครับ
ทางนี้ก็ศาสตร์
ครับ
คือบอกพากันไปนอนทำพุทธศา
นอนอะไรครับข้างในกศาสตร์หู้ข้างนั้นเลยครับ
ศาสตร์เตอร์เนี่ยศาสตร์ทาง
ศาสตร์ป่องป่องนี่ครับ
อ๋อเมื่อคืนนี่ฝนตกแหงขนาดเหรอ
แห้งครับผ้าบางเหลี่ยมก็แห้งครับ
โอ้ยถ้าบ่มีสั่งอันนี้ได้สั่งหัวเหรอ
บ่ครับบ่เป็นอย่าง
อ๋อใครแต่มันอันนี้เนาะถ้าถ้าบ่ทันได้เปลี่ยนนี่
แต่
ถ้าบ่ได้เปลี่ยนนี่แต่สิคักแต่สิบ่มีบอลอยู่เลย
แม่นแล้วครับโอ้เพิ่นลืมปิดอันนี้ให้แม่นแล้วเพิ่นเลือกศาสตร์มาได้แม่นแล้วครับ
เอ้ามันสิสาดมันจังได
ศาสตร์มาอะไรครับมันมันมันถังมาแบบนี้เลย
อ๋อ ทางนี้ก็มาอ๋อมันมันหมุนเบิดเลยอ๋อ
ครับ
อ๋อมันสาดเบิดติ
ศาสตร์เบิดเลยครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันแห้งอีหลีเนาะ
แห้งไหม
แห้งอะไรครับคนแห้งครับ
แห้งกว่าคู่มือเลยมันโอ้ย
ครับครับ
แห้ง
อ๋อ เพราะว่าเบิ่งน้ำทางนอกมันก็ไหลน้ำไหล
ครับไหลเลยครับแห้งอะไรครับ
ไรไร
อืม
พายจนรู้ครับพายนะผมไปเบิ่งแล้วครับลุครับ
ผายเหรอขาด
พายขาดรู้
อ๋อผายนี่
ครับพระเจ้าเห็นใหม่รู้เลยครับ
อ๋อ
มันแห้งเนาะ
คนแห้ง
อืม
แห้งแห้ง
น้ำจนแห้ง
เจ้าบ่ได้ไปไสหรอ
ไม่ได้ไปใส่
จอกกระเป๋าเลย น้ำไปพอกินในบ้านครับ
เออก็เอากระติกน้ำใหม่แหละไปล้างมาใส่ฮะอย่าไปเอ็ดมัน พังคือเก่าเลย
ครับ
อืม
มาแล้วเอาจอกมาให้เด้อครับจอกอย่างอื่นเหรอครับ
พูด <laughs> นึกว่ามีแท้แรกก็ว่าสิซื้อมาอยู่เอาจอกมาให้หน่อยเด้อเพราะว่าโอ้ยก็เจ้าบ่ได้มาให้หรอนะฮะ
จอก ครับ บอกครับ
อ๋อแป้งมันฮ้อนก็ใส่แป้งเย็นอะไรทาฮะ
แห้งเย็น
แม่
อ๋อเจ้าหลดเจ้าหลดเอาพัดลมใหม่หรอให้หลานเอาพัดลมเก่าหรออุ้ย
ครับครับเพิ่นให้เพิ่นเลยอันใหม่ครับ
อืมอันใหม่นี่ให้เพิ่นเลยหมุนดีไหม
ให้เพิ่นเลยครับ
รถเราเรียกรถเราคือ
เอาเลยเปิดใหม่เบิ่งดูหาเปิดเบิ่งดูเอ้ย
เปิดเปิดให้ดีเปิดทันดีกว่า
นี่
ว่าค่าขนาดหรอ
ครับครับครับนี่
แต่สิเสียค่าไฟหลายนะบาทนี้
ครับ โอ้บ่เสียแล้วครับเพิ่นบ่ให้เสียครับ
<laughs> อ๋อว่าเบิ่งแสนดี
พี่น้องด้วยกันครับสิ่งไฟฝาสิ่ง
เป็นอย่างนั้น โอ้อีหล่าอุตส่าห์มาเยี่ยมอุ้ยเลิม นะครับ นี่ครับมื้อนี้เอาที่นอนมาให้อันนั้นก็ยังไม่ได้ปูเด้อนะอย่าเพิ่งปูได้ต้องท่าก็โต๊ะมาก่อน
ครับครับถาโต๊ะอะไรครับ
ครับครับ
แล้วอย่าให้แมวไปขวด
ครับ
ครับ
อันนั้นเบิดได้คือบ่ตั้งขึ้นไว้ในมุมมันนะ มันจังบ่อนั้น
อันนี้บ่ครับ
เออบ่อันนั้นผู้ผู้
แม่
แนวปูพุ่น
แม่เลย
โอ้อันนี้มาพบนี่ครับ
เอออ๋ออันนี้เพิ่นก็เอ็ดให้ใหม่เหรอนี่
โอ้ เออ
ป่าคือดีแท้ พระเจ้าเอ็ดให้ใหม่เบิดเลย อันนี้ก็ห้อยไว้นี่ซ่านี่ถ้าบ่ได้ใช้นี่เออ ผ้าห่มนี่ก็ห้อยไว้นี่เออถือแล้วเนี่ย
อันนี้
ไข่ได้เอเตอร์กินเนี่ยจังเลยกินตั้งขึ้นเลยเอาตั้งขึ้นในมุมพุ่น ตั้งมันขึ้นแบบนี้นะ
โอ้ตั้งขึ้น
เออ
แมวจะบ่พูดนั่นเลย
แม่เลย
เอาไปเอสจังเลิกกินไข่นี่
เพิ่นต้มแล้วครับ
อ๋อฮูจักเหี่ยวเกลือฮูจักเหี่ยวน้ำตาล
ครับตัวนี้เป็นน้ำตาลบ่ครับ
เอาเหรอ
ตัวตัวทุ่งนี่
เอามาเบิ่งดู
ผมอ่านบ่ได้ครับ
อันนี้น้ำตาลอันนี้อีกอันนึงค่ะเป็นน้ำ
ครับ
เกลือเอาเอามาไว้นี่เอาออกมาไว้นี่เออ
เกลือเกลือไม่ถึงลงเนาะ
เป้งอันใส่แล้ว
เกลือมันสีเค็มน้ำตาลมันสีหวาน
ครับครับครับลืมไป ตัวนี้อัน
นี่เด้เอาอันนี้เด้ไปแก้ใส่นี่
ครับ
เสื้อผ้ามันจะบ่ได้หิ้วแบบนี้นี่ก็ก้อใส่เลยนี่
ครับ
ก้อใส่ไว้นี่ว่าผ้าห่มเพิ่นหลายตัวนี้ ใช้ผ้าห่มเก่านี่ไปก่อนจนกว่าสิได้บอนใหม่
ครับ
ได้แนวนอนใหม่
แน่นอนมากครับ
เออ
วันนี้แนวกินเอาตั้งไว้นี่เอาไปไว้ทางผู้
ครับ
แนวจังบอกขึ้นแล้วก็เอานั้นกวบไว้นี่
ครับ
มันมีพาเข้าพร้อมหนีเหรอเอาใส่พาเข้าพาเข้าวางไว้นี่
ครับ
เออ
อ่าผมมีมือหนึ่งมีบ่อันนี้นึกได้หัวครับ
<laughs> อยากได้หวดป่ะนี่
หัว ครับผมมีมือหนึ่งอยู่
กันนึกว่า
หัวอุ่นหนึ่งเข้าเวลา
เอาเริ่มมอหนึ่งเจ้าเลย
อยู่อยู่เพิ่นเอาไว้นี่อ่านแล้วครับ
ใส่
อยู่ที่โอ่งครับ
นึกได้หัวหัวหนึ่งเข้า
มันสิฮู้จักออกมันสิพอดีกันหรอ ค่อยนี่ตัวซื้อมาให้เจ้าหม้อก็ได้
มือหนึ่งมีอยู่ว่ามีหัว
ซื้อหม้อนึกมาให้แต่โดนหรอบ่แม่น
หวดเพิ่นรู้อันใหม่ครับ
บ่มีข้าวนึ่งก็
หวด
หวดกะทิเพิ่นเบิ่งใหม่
เสือ
ถ้าได้หม้อหนึ่งเพิ่นเอาไว้นี่เอาอยู่นี่
เอาเลย
รุ่น
เป็นตาฮักลงขนาด
โอ้เราเอามาไว้ อันนี้
โอ้ย <laughs> มุ่นเบิด ได้หามันให้ใหม่เบิดอะไรบ่ เอาเลยเข้าเจ้าบัดเนี่ยเข้าเจ้าเด้สะ
เข้าบ่ยากหรอกเขาเขาเขามาป้อมก็ได้เด้อ
เขาเพิ่นเอามาแต่วัดครับ
เข้าบ่ยากดอกติ
เอาเอาเอาไว้มาอุ่นข้าว
เอาไว้มาอุ่นเข้าตอนแรงเหรอ
ตอนแรก
ครับ
ครับ
อ๋อ ผู้ด่าเพิ่นมีฮอตบอลอยู่นี่เสียง
มีหัวหนึ่งเข้าครับ
เออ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 รอบหน้าพูดแหละถ้าค่อยมาพูดแหละ
รอบหน้า
ว่าฝนตกแห้งอะบางเสียงน้ำไหลครับทุกคน
แห้งแล้วเสียงน้ำไหลล้นเนาะจนเต็มสระตะกี้ว่ามีเลยน้ำ
โอ้โห โอ้ ฟังเสียงน้ำไหลลงมาในคลองครับอันนั้นเป็นเนาะ
ครับแห้งเติบอยู่บ้านก็แห้งเหรอครับ
เออ แห้งคือกันแล้วจนท่วมเหมือนกันเลย
ว้าจะท่วมเลยเลย
<laughs> โอเคทุกคนมื้อนี้มา ซื้อของมาฝากไว้เดินรอบนึงเดียว
แบบนั้น
รอบหน้าสิกลับมาอีกสิซื้อ ไอ้หวนมาให้
ครับครับหวด
เด้อโอ้ย
หวดหนึ่งเข้าครับ
อืมอืม
มันว่าเราเขาเย็นละเขาเย็นลายขนาดเราไม่อุ่นมาเลยนี่ตัวหนึ่งไม่หวด
อืมนะโอเค
ครับ
เมื่อก็ได้จ้ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ <laughs>
อ๋อทุกคนอนุโมทนาบุญนำกันเด้อนี่แล้วละเฮือนหลังคาพะนี่
แล้ว
สุดยอดอีหลี แต่บ้านซอยกัน